เรียบร้อย
จังหวะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยบ่โอ้เรียบร้อยลิโอเคทุกคนเลยคักเลยคักเลย เฮ้ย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 เอาเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยมันคือลอยมาเฮานี่ ฮะ พี่ช่างมันคือลอยมาเฮานี่ผมเลยผมตี เวลาไปเวลาเขาไปปุ๊บเขาจะเสียบบนี้ก่อนย่ำเยียบหลังมันเลย อ้าวทุกคนเลย ตอนนี้คอยอยู่วินบ้านสองคอน สองคอนนั่นน่ะลาน้ำทุกคนเลยนี่นี่นี่เพิ่นใช้ตัวนี้นี่ นี่ใช้ตัวนี้ปุ๊บละดึงบักตัวนั้นมาเพราะว่าอันเฮืออันแม่นเถอะ อันน่ะโคมันสร้างมาแล้วเนาะ
เออสั่งมาทั้งแล้ว
พอปีนี้คือสีแล้วเนาะปีนี้เนาะ
เออปีสิมานี่เรียนแล้วอยู่
อืมคือสีแล้วปุ๊บแล้วก็เอาเฮืออันเอาจักอันเก้าแห้งเคิงจักแล้วไถเฮาเลยนะ
เออ
นี่เด้นี่นี่ดังปุ๊บแล้วก็เสื้อเกียร์ปุ๊บ ปุ๊บ จึงดึงตัวนั้นมาเลยทุกคนเด้ เด้ เอาเด้เพิ่นดึงแล้วบัดนี้
โอเคโอเค
เอาไปเข้าไปพูดก่อน
ไปไป
เด้ ไปพูดก่อนทุกคนเลยเอารถข้ามรถข้าม <laughs> นี่โอ้ยเอา เด้ โอ้ย นี่โคผมไปทันแล้วนะ ก็ได้แต่เสามัน เด้ นะ นี่ เด้มาอยู่นี่มาอยู่นี่ มามันก็เขาลูกกับตัวนี้นี่ คุณลูกไปคุณลูกมาก็จดจ้อยเด้ เด้ไม้ก็จะสีขาดเด้ เด้มาอยู่เด้ อ่ะ ผู้ที่ไปนี่ประมาณบาง ประมาณสองสามคนเพิ่นเพิ่นกะ อ่าเอาข้ามมาได้แล้วนะ นี่เพราะว่าความกว้างของเซมงนี้นะที่กระเจ้าวินนี่ประมาณว่าง สองร้อยเมตรทุกคนเลยเอาลงมาลงมาโอ้ <laughs> อันเด้มีเสือกดึงไว้อยังหันเนาะอย่ามันไหลลงหุ่นบ่
แม่น ไหลได้
<laughs> ไหลเนาะ
คันถึงน้ำไหลๆน้ำแห้งๆคือนึงนี่แล่นบ่ได้กันบ่ใส่
เออนั่นเนาะเด้ไป
บ่าวร้อยไปเกาหลีแล้วเนาะ
เออ
ท่านก็ไปกับเพิ่นแล้วเนาะ
เออ <laughs> เด้เอาไปเด้เรียบร้อยฮอดฟังวันนี้นี่
เนี่ยบ้านนอกบ้านดอนเอ้ย
เออเฮ้ยบ่ได้สิแล้วนี่ครัวนี่
เขาว่าสองพันหก
หืม สองพันหกโอ้ปี
แม่นได้เที่ยว
ปีหน้านี่ก็แล้วเนาะ
แม่นแม่น
เด้เรียบร้อยเฮาก็เข้าไป
โอ้โห
พอ <laughs> ต้องได้ต้องได้บอกไว้เฮ้ยได้ <laughs> เอา จักขั้นเจ้าเจ้าจังไปนี่นะ บ่
ไปเลยสามคันจะยัง
บ่ อ๋อไปเลยเนาะโอเคโอเคโอเคสันอ้าวนี่ อ้าว อ้าว ฮึบนี่อ้าวเรียบร้อยบัดนี้
บุกเป็นบุกเลย
บ่รถรถใหญ่ก็ไต่ได้เนาะ
ได้
อ๋อรถใหญ่คันเท่านั้นรถใหญ่นี่
ยัง
รถใหญ่คันเท่าไหร่
ยังบ่ทันได้ยังมัน
ฮะ
คันนี้
อ๋อรถใหญ่บ่ทันลงมาได้เนาะ อ๋อ อืม รถใหญ่ลงมาบ่ทันได้นี่
ใช้เฉพาะช่วงนี้คือน้ำท่วมช่วงเทื่ออะไรบ้านทุกคน
เออ
เห็นว่าการน้ำท่วม
เฮ็ดแป้วยังเนี่ย
เป่าสัญญาณทางนั้นนะ
อ๋อเฮ็ด
พ่อบ้านดอน
อ๋อ สัญญาณบอกให้ว่าผู้นั้นเอ้ยดึงไปอ๋อ
ยังไม่ได้
<laughs> โอ
ยังไม่ได้เอิ้นนะ
้ อ๋อบ่ต้องเอิ้นเนาะ
แม่น
เออ
เจ็บคอได้ไรเถอะ
เจ็บคอเนาะ
ไปเอิ้นหน่วยมันมือ
เด้เพิ่นเด้เตติดจ้ะ
เดี๋ยวมือเดียวเท่านั้นแหละ
เด้ เฮ็ดติดแล้ว เรียบร้อยบัดนี้ ดึงไปพุ่นบัดนี้ทุกคนเด้ <laughs> รถจักรคันเท่าไหร่
เศร้า
อ๋อโอเคโอเคโอเคเจ้าละม่านแต่แต่นี้เนาะมันแปะหิมโฮยอันนี้เช่นจำพอดมันบ่
โอ้ เออมันหัก แม่น
เช่นจำพอดแล้วมันเออล้นมาเข้าบ้านเลย
เทศบาลบ่มีได้
ฮะ
เพื่อนเขาปล่อยมา
ออกเคลื่อนป้อย
สองเพื่อนปล่อย แล้วบานนี้หลังจากเขาบกเป็นสองเมตรทางเฮายังบูมือแล้วยังท่วมอยู่
อ๋อ ยังท่วมอยู่มันไหลมาแต่พุ้น
แม่น
อ๋อ
เอาเป็นอ่างเก็บน้ำ
สมมติว่ามันท่วมอยู่พุ้นสองมือปุ๊บมือที่สามฮอดพี่ปั๊บ
ยังบ่ทันฮอดคำบ่สี่มือจังฮู้จักว่าจังอยู่
สี่มือจะฮอด อ๋อ
จักว่าอยู่ มือที่ห้าจังบก คือว่าเขายังเบิดเสียหมด
อ๋อ เซ่บางเฮียงเนี่ยถือว่าจะจะเออล้นพแล้วนี่เนาะแต่
หัวล้นแหล้ว
แต่ว่าเซ่เซ่จำพอดนี่แตกแตกแกว่ง
อ่า
อืม เอา คันหนึ่งเศร้าพันทุกคนเลยรถจักรนี่ได้คันรถใหญ่แล้วบ่ท่านมาคันจะมาบ่ท่านได้ดอก <laughs> ทางมันยังยากอยู่นี่นี่พูดเลยแล้วเขาแล้วน้ำพูดเลยเพิ่นยังแปลงจะลงมาได้นะ นี่
แก้ไขรถจักรมาก่อน
เอา
ไปโชคดีไอ้
โอเค ไปบัดนี้เฮา
ออกเด้อหลีกทางรถวิบากของแท้ของเจ้าของปลอมทอด
<laughs> มัน
พอเท้าอะไรกินวิบาก
นานโลดนี่ เออคักเนาะ <laughs> เป็นสลิงทุกคนเลย
ก็จะข้าม รถคันเดียวเขาบ่จะข้าม
อันนี้เซ
เฮ้ยบอกเอียง
เซบางเหียงที่มาจากอันเซโปนแล้วมานี้เนาะ
แม่น
ป้าสมกว้างเทเนี่ย หึ จักแมตนี่นะกระดกนี่
ได้บ่
ป้าโธ่
ห้าร้อย
นั่นแหละ
อยู่แถวเซโปนมันบ่ได้กว้างซำนี้ได้
ห้าร้อยเมตร
อ๋อมันแคบเพราะฉะนั้น
เออจะแคบๆได้ได้ตอนนั้นได้ก็วิแคบก็ห้อยก็ก็สีห้อมกว่านี้อยู่ดอก
อันนี้ตะฟังมันเจือนเขา
โอ้
ตะกี้ก็อยู่พี่แหละ แต่ว่าเวลาน้ำขึ้นแล้วมันเสาะเขาเสาะเขาเสาะเขามานี่
มันกัดเซาะเนาะ น้ำท่วมแบบวันสองคนนี้
ความคูพี่
ท่วม
คุปี
ปี ปีสองพันสิบเก้าหนักสองพันสิบเก้า
อ๋อ อ๋อจะไปเก้านักเนาะ
โอ้ไปพบอยู่กระด้งผู้อยู่เทิงแถวเทิงเฮือนนี่จะรีบหัว
อ๋อ
เรือแต่หลังคาสองพันสิบเก้านะ
มงนี้นี่มันเป็นอ่าเซจำพรกับเซ บางเหียงมาประจบกัน
แม่น
แม่น
และกับโบกช่วงนี้เนี่ยการปล่อยเขื่อนอยู่ภาคภาคเหนือเนาะ ทางพุ้นมันบ่ ปล่อยเขื่อนเซละนองหะนะ
เออบ่เคยทั้งเทละน้อง
เออ แล้วมันมานี่เนาะ อ๋อตัวได้บ่
ได้บ่สี่คนเฮือน
ได้ได้ได้
โหจบเจอได้เฮ้ยสี่คนนั้นนี่ได้ เออ
คนได้ประมาณห้าคน
ฮะ โยกันพูดที่นักๆในการ มอสกายนี่แหละ
มือคุดมือคุด
คุณจีจะเดินมาคุณยังดีนะ
ขี่กระเดือนเสาะอันสาพัง
อ๋อ
ขี่กระเดือนแหละตึงให้เอา
โอเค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  เอาเอาสัน ป้าทุ เอา อัน โอ้เนาะ บ้าทุกคนเด้อมื้อนี้อัตราการเสี่ยงเขาสูงไดเฮือน้อยๆคือซ้ำห้างหมูนี่ <laughs> พอคนสี่คนโอ้ยนอกกันเลย
สาระผู้แหละ
<laughs> นี่ นี่ของลอยได้ทุกคนเด้ยานอันอันนั้น
เออบ่ยานจมน้ำ
โย
อาจารย์ต้มมีของร้อยแล้ว
เออมีของลอยเลยเอา เอาโอเคคันว่าอัน เจ้าของเฮือเพิ่นว่าว่าเอา คันว่าลอยได้ก็ได้เอา <laughs> อาโกย
โอ้ยยังไม่ทันไปหอดใจร้อยเลย
โอ้ยลอยก่อนเลย
ได้มันได้ตัวใหญ่
อืม บ่อันนั้นเนี่ยสิสิไปจังได้ไปไปหาจังได้หาป่านี่นะ
ไปหาไปเพบขุดเอาขี้กระเดือนลงน้ำ
เดือนในแคมตะฟังนาสะลงน้ำ
สะลงน้ำแล้วปลาพวกนี้ได้มามากินบ่
มากิน
ไม่กินแล้วตึกเอา
เอา
เอา
โอ้ฟังเว้านี่ง่ายได้ฟังเว้านี่ได้เอาเบิ่งตัวจริงซะ เออ พ่ายไปบ่
ไป
พ่ายไปเนาะเฮ้ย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 ปอหมอนี่ขึ้น <laughs> โอ้ย
ลงผมว่า
อื
เออผมก็ไฟ
มทุกคนแถวๆนี้นะน้ำกว้างลีลอดอกอะไรเชียว โอ้ย
ห้องห้องแม่น้ำคลองเลย ไปไงแล้ว
เป็นเรื่องแล้ว
เป็นเรื่อง
ใส่แผ่นสอง
เออแผ่นสอง เฮ้ยโอ้ เออ มันทึกทึกวันนี้เนาะ ปลาสะแงงเนี่ยบ่ เห็นบ่ ปลาสะแงงนี่เนาะ เออเวลาทึกทึกวันนี้เนาะปลาเนาะ อืมเป็นปลาปลากระแยงปลากดนี่ ปลากดนี่
ปรากฏ
ปลากดเออ ปลากดสามตัวนะนะหักตัวน้อยเนาะ อืม ได้อยู่ได้ แต่เป็นปลาน้อย จะได้ได้ได้วันนี้เนาะ มาแต่เธอเนาะ
ได้แบบนี้นะ
ปลาบ่ใหญ่เนาะ เออ อ๋อ โอเคอยู่ได้เนาะ ปรากฏสี่ตัว
สี่ตัว
หักตัวน้อย บักใหญ่กำโหไว้นาง <laughs> <laughs> โอ้ เอาได้แล้วได้แล้ว บักสามนี้จากสี่ห้าบาทเนี่ยโอเคเนาะ โอ้
เจ้าค้าก็ซื้อของก็เอามาทั้งเฮือนี่แหละ
เอามาตั้งเฮือเนาะก็ถือว่ายากเติมเนาะเอาจะได้ได้อันนั้น จะได้ได้อันขัว
มือตะฟังเลยนะ
ไปไปไป โอ้เนาะเนาะ ไปป้าน้ำห้าจะไปยั่งตัวนี่ไปไล่ไขมัน
โอ้
ไปบ่
บื้นบื้นตะพังเลยแยกสำนีเลย
อ๋อตัวได้
ไปบื้นผู้เลยแยกบ่ได้นะ
อ๋อเอาก็ไปลดไขมันเนาะ <sighs> โธ่
นี่สิห้ามกันมาเลย
เอา เอาทุกคนเลย มีได้ซ้ำเข้าเข้าสู่แผ่นสองทุกคนในวันนี้ โอ้นี่หน้านี่เนาะ หน้าแต่นี้คือ คือเป็นแบบนี้
สว่าง
ฮะ
น้ำท่วม
น้ำท่วมแล้วบ่ได้อันดำเลย
ดำไปกับเชียร์เชียร์แห้ง
ไม่เฮ็ดตอนไหนซะ
ไม่ได้เฮ็ดตอนไหนนะ
อ๋อ ทุกคนเราสังเกตเห็นนั่นพุ่มไม้นะแสดงว่าน้ำมันมานี่มาประมาณนี้นี่ นี่ประมาณนี้น้ำท่วมนะน้ำท่วมประมาณ เดือนที่แล้วนี่ฮะนะ เออเอาเดี๋ยว อันนี้ แถวนี้เนี่ยน้ำท่วมหมดเลยแถวนี้เนาะ
ว่าในตารางเที่ยงนี่ก็เพียงเอิกพี่
นี่ได้เพียงเอิก พี่ ป้าโช ปันนั้นใช่เนาะ อ้าว นี่มื้อแรงทุกคนเลยสิพาทุกคนไปหาการนั่นน่ะป่าแถวๆนี้นะมากินมื้อแรง <laughs> เจ้าเฮ็ดเทียงเฮ็ดเทียงกันไว้อันแบบสูงๆเลยเนาะ
มัน
อย่าน้ำท่วม
แม่
ท่วม
ป้าโช
กันน้ำ
บัดท่วมมันลายชุดเนี่ยฮอดใช้
ว่าปีและปีที่มันท่วมหลายๆกับพี่แล้วแหละถึงพี่แล้วแหละ
จอมเทียงเห็นแต่จอมเทียงนี่ เห็นแต่
อ๋อโช
น้อยเดียวนึง
เทียง เทียงลังหน่อยบ่เห็นลัง
โอ้ เนี่ยนี้ใช่เนาะ อันหน้าเนี่ยมีแต่เฮ็ดหน้าแซงเลยแถวนี้เนาะ
เออไม่ได้เห็นนะเส้นแต่นะ
โอ้ หน้าปีเฮ็ดบ่ได้คือปัจจุบันนี้นี่คือเห็นนั่นนี่ อะโก้ย <laughs> บัดบัดสัตว์ได้เอาไว้ใช้ใส่สัตว์นะ
ลายขบานเขาดง
โดงอยู่ไส
ดงอยู่พ่อบ้าน
เออนั่นใช่เนาะ โอ้ โอ้แต่แถวนี้เมิดบ้านนะเฮ็ดหน้าแซงทุกคนเลยเฮ็ดหน้าปีเฮ็ดบ่ได้ น้ำท่วม
มันบ่มีพ้นมันก็ท่วมนะ
<laughs> เอา เดี๋ยวรอท่าทีมงานทำมาสองคนทุกคนเลย
บ่ว่าแต่หาแต่พ้น
แล้วก็คำๆจนได้ปุ๊บแล้วเฮาสิได้ไปหา การป่ามากินแรงนะบางที่เฮาโชคดีเฮาจะอาจจะได้เห็นแค่ทุกคนเลย <laughs> เบิ่งดูทีมงานเฮานี่ นี่ทุกคนนี่ <laughs> มือโปร <laughs> นี่
มามามา
ตัวนี้อีก นี่ <laughs> ได้อยู่ที่ปลาคอใหญ่นี่
ได้
นี่ อุปกรณ์เขาได้เนี่ยนี่
นี่แหละ
นี่
ยมทูตยมทูต
<laughs> สามสี่นี่ สี่ห้าคนเนี่ยไปนี่เอา ลุย นี่
ไว้ก่อน
อ่าตัว มีคลองลอย เอา ฮึผู้นี้อีกทู อ๋อถ้าจ้อยเอาตัวนี้ เจ้าเฮ็ดเอาบ่นี่นะ
เฮ็ดเองบ่
อันนี้เจ้าเฮ็ดเอาบ่นี่
บ่
ฮะ มันบ่
คอมันห่างเลย
เวลาปุ๊บมันบอกไปเห็นปลาปุ๊บแล้วก็ซบปั๊บ คุบเจิบโอ้ง่ายดี แหลมนั้นเราก็เฮ็ดเอาได้เจ้าเฮ็ดเอานะบ่แหลมนี่
เห็นเอา
เออดีจองเนาะนะ แม่นเอาดีจองง่ายแล้ววะแล้วก็มาเจียเนาะ เออไป พอได้แล้วแรงอยู่ที่มันแรงนี่เนาะ
แล้วแล้วแรงเลย
<laughs> ไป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 อันนี้แผ่นซองนี่คือสิวพาดเนาะ
แฟนซองนี่คือสิบ่พลาดแล้ว คันพลาดนี่ต้องมีแฟนซ้ำอีกได้นี่
มีอีก
มีอีกมีแฟนซ้ำอีกคัน
โอ้ไก่เดือคอก
คันพลาดแฟนซ้ำนี่ก็ต้องมีแฟนสี่อีก
<laughs> ตา
ตาเห็นแล้วมัน
เอาน้ำคุณก็เห็นบ่ป่านี่
เห็นบอล
ฮะ
เห็นเห็นนะ
เห็นช่างสกี้มันบ่ โอ้นี่ เห็นน้ำฟดแล้วได้ กินหอดแต่ข้าวยังน้อยเด้ไปหาการป่าบัดนี้คักเลย
แห้งแน่ได้ปะคะ
อืม
สองโตแล้ว
ส่งตัวแล้วบ่ตัวนะ เอา เห็นบ่มาคอยถือมา
บ่
คอยถืออันนึงมา คอยถือนี่มา
เท่ได้บ่
ฮะเจ้าจะให้คอยจะได้เจ้าเจ้าแท่งได้ใช่
ได้ก็ได้
โอเคอ่ะเดี๋ยวคอยถือนี่ใส่เพิ่นนี่บางทีพอเห็นคอยแท่งกันได้นี่ บ่
เห็นเห็น
กระจ้อยเคนะมันอยู่ในเคนะ
ฮะ
มันอยู่แถวนี้บ่
อยู่แค่เด็กก็อยู่
ห้อย
อยู่แค่หลุม
โอ้ ฮะ นี่นี่ปลาเฮ็ด
บ่อยู่
มันอยู่บ่
มันน้อยโพด
เอาไปแล้วนี่โอ้ยแม่นลี
มันลอยออกพี่ ลอยออกพี่
คอยแท่งคอยแท่งบ่คอยแท่งบ่
แค่นั้น
คอยแท่งบ่โอ้ยแล้วซาดแม่นลี โอ้เจ้าเฮ็ดอันนี้
มันขาด มันลอย
มันห่างพอเนาะ
นาง
แม่นน่ะปลาขาวนี่นะเพิ่นมาผีปลาขาวก็เนาะ ปลาขาวก็มาตรงหน้าเนาะ เออ
อันนี้มันข้างจากน้ำท่วมได้แหละมันมันบ่ได้ลงนะ
อันนี้ปลาขาวเนาะ โอ
ปลาขาวปลาขาวน้อยลูกมัน
้ นี่ได้
เอ้ยลูกมันลูกมัน
โอ้ ได้แล้วเนาะ ทุกคนเลย
เล่นตัวนี้ป่ะ
แม่นนี่ นี่เรียบร้อยนี่
เรียบร้อย
อ่า โอเคนี่แม่นอะไร
เรียบร้อยเรียบร้อย
ได้แล้ว เอ้า โอ้บริโชคฝีมือเหิงแล้วเอ้ย นี่ อึ๊บนี่ มาเข้าท้าเลยวะ เออ
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
เนี่ย
ต้มส้มขึ้นเมื่อนี่
เอาต้มส้มบ่
ต้มส้มต้มปลาคอนี่
จักต้มจักปิ้งละเบิ่งกระสถานการณ์
ระวังระวัง เรียบร้อย
จังหวะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยบ่โอ้เรียบร้อยลิโอเคทุกคนเลย
เรียบร้อย โอ้สีมือเนาะ
เออ
แน่นอนเลย
อืมเอา โอ้สองแต้มแล้ว
แน่นอนเลย สองแต้มแล้วได้นี่ คักคักคัก
โอ้ทุกคนเลยเบรโซสีมือเฮงละ ก็จะเป็นอ่าวัยรุ่นไปหาป่าไปนี่แหละม้วนม้วนได้ไปหาผู้เดียวแต่ก็ม้วนเวลาได้ป่าซ้ำแข็งนั่นใจก็สั้น จำมันบ่ได้เด้ใครแม่นบ่ได้นี่ก็โอ้นอนคิดสองมือเสียดาย ทุกคนทุกคน จัดจัด นี่โอเค นี่บึ้ย อุ้ยเอ้า
ถ้ามันจับแรมต้นนั้นมามัน ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่
อุ้ย
มันก็บ่เสียดายเลยเด้
นี่ โอเค
ฝีมือบ่ธรรมดาเนาะ
นี่ทุกคนนี่กระปูนี่ นี่ กระปูนี่เป็นสัตว์ที่แบบว่าทำลาย ต้นเข้าขนาดนั้นนี่นี่ พอไปเห็นพี่น้องทางไทย เลี้ยงกระปูนี่โอ้ยบ้านคนเสียนั้นนี่ฆ่าที่ผมมีเมื่อจังเถอะ
เออผู้ขายได้อยู่
บุมีผู้กินขนาดนี้ นี่
เป็นกิโลก็ได้
ไปได้ไปได้
ทะลุบ่
ไปได้ไปได้ไปได้ ไปยัง
ตัวน้อยคอ
ตัวน้อยจะขึ้นเสียงดังได้ใช่ จะได้น้อยนะ
นี่
อุ้ยส่ำคอยได้กันนี่แหละ อ่าทุ โอ้ คักเนาะ ทั้งแห้งมันวะ จ่องเลย
ฮะ
บิน <laughs> จักปีใช้งานมันนี่นะ
ต้องทำปีเลย
<laughs> พอเปลี่ยนแล้ว เห็นได้ทุกคนเห็นได้ นี่เฮ็ด นี่ เอา ลองเบิ้งลองเบิ้งลองเบิ้ง เรียบร้อยคือเก้า นี่ เอาล้างก่อน <laughs> โอ้
แน่นอนแน่นอน
<laughs> โอเคเลย <laughs> โอ้ เอา มานี่แล้วนี่เอ้ยเอา เก่งเนาะ โอ้ คักเลยคักเลย เฮ้ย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 เอาแล้ว
เอามาจับเอา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
ไปดู
โอ้ยเฮ็ด โอ้โอ้ โอ้ย บบนั่นเนาะโอ้ ตัว หน่อย มันดิ้นเนาะแค่นี้แต่มันอันนั้นนะ แค่นี้น้ำตื้น ขันน้ำเลิกนี่ไปแล้วเด้ เนาะ ทุกคนเนี่ยทางซ้ายมือเขานี่เป็น หนองเคทุกคนเลย ก็จะปล่อยเคอยู่นี่ <laughs>
ฮะ เฮ้ยเห็นเลย
เห็นแล้ว
เห็นเลยเห็นเลย
แค่ไหน
เออ
เอาเลยทุกคนเห็นแค่เลยทุกคนมาดิ ดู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  เฮ้ย เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน เฮ้ย เปิดก่อนเปิดก่อน สองตัว
สองตัวสองตัวเขาบัด
ว้าย อยู่ไสแต่เกิดมาบ่เคยเห็นได้แค่บนบ้านพื้นบ้านนี่เลย
เด้เด้เห็นบ่
เดตาโอ้
เด้เด้ตัวหนึ่งเด้
สองตัว
เด้
ใส่โอ้กู
เด้
โชว์ตัวใหญ่นี่
เด้ตัวหนึ่ง อันนี้
เห็นบ่ตามันเห็นแล้ว
เด้ตัวหนึ่งอันนี้
อืมนะ
นี่ตัวหนึ่ง
พี่ตัวหนึ่งพี่พี่พี่
โอ้โหใช่ตัวนึงนะ
เด้เด้
นี่นี่นี่
โอ้สองตัว
ลิฟต์แล้วตัวหนึ่งนี่
ว้า
ยางไปไกลจนมันก็
วทุกคน คอยคิดว่าเสียงตาควาย ที่จริงเป็นเสียงตาเข้ หุ้ย เฮ้ยเวลาเราเห็นนี่ครับ เจ้ายางไปจะไปจี้โผล่มัน เยิงคักเยิงคักเยิงคัก ไก่เนาะ ไก่ดิ
ไปไกลมันกับบ่นี้นะ
นี่ไหน
แม่
พอยานอย่างเดียวยานตีเหยียบหัวมัน มันอยู่มันอยู่ตามแคมน้ำมันเลย
อยู่ตามให้หน้า
อยู่ตามให้หน้ามันอยู่นะ โอ้ย
นี่ ตาบักใหญ่
บ้าบ้าพอจะไปน้ำในพันเพิ่น ตอนนี้เราจะเฮ้ยทุกคนเห็นชัดเจน เขาคอยย่างไปทุกคน เขาจะเห็นทุกคนเลย พอเห็นแต่ในสารคดีนะ ตัวมันเปลี่ยนเขาบ่เคยเห็น เอาเลยมันคือลอยมาเฮานี่ ฮะ เฮ้ย
จะไหนที่มาเหยียบปักนี่แห้ง
บ่ พี่ช่างมันคือลอยมาเฮานี่ผมเลยผมตี หึ แม่ตัวใหญ่ไปทุกวันเลยนะ
จะไหนที่มาเหยียบบักตัวนี้เนี่ยเริ่มเลิก
โอ้ยทุกคน มันกับกระภาพตายุบๆได้ทุกคน ไปหลังกันนี้มันคือมาหาเฮาวะ เดี๋ยวเฮาจะไปกันคือทุกคนเลย เพื่อเยอะทุกคนเลย เวลาไปนะเขายันเหยียบหลังมันนะ เขาต้องให้บนนี้ อันนี้เขาอยู่หนองมันทุกคน โอ้ย เฮ้ย ไม่ว่าโอ้ยหมอนี่มากไว้สู้ไม่เสียง โอ้ย โอ้ย ใช่ เอาทุกคนเลย เขากำลังไปเบิ่งตัวที่สามมานี่ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะมัน มันลอยมาหาเฮาอยู่ เฮาป๊บ คิดว่ามันตัวใหญ่นะ โอ้ย ใส่ ใส่ไก่ โอ้อันนั้นบ่ โอ้ย โทษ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  ทุกคนเลย เฮ้ย โอ้ย
แท่งตั้มยัง
อยู่ต่ำไหม
ที่แรมทำไม่ได้ก็แท่ง
ทุกคนเวลาไปแถวๆนี้ เราต้องเซฟเซฟวันนี้นะนี่ อย่าไปเหยียบหลังมัน
ต่อใหม่นะ
ใส่
นี่เสียงตัวใหม่หัวมันเสียงตัวใหม่นะ
แม่นบ่
แม่น
โอ้
อืม มันลอยออกจากนี่
เบิ่งเด้อ จักจักแมตจักแมต
ประมาณ
โอ
นี่
้
มันว่าตามันนะ
แม่นเนาะอันนั้นบ่
แม่นแม่น ต้องไปทางไหนเบิ่งเขาสิมีปองให้เด้
ป้องมันมาพี่บ่
มาหาเจ้า
อุ้ย <laughs> ยาเลยเฮาอยู่ตรงนี้นั่นนี่อันนี้คือหนองมันทุกคนนี่
แม่น
นี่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 ลงในลงมั่วเลยทุกคนเลยเวลาไปเวลาเขาไปปุ๊บเขาจะเสียบบริกรย่ำเยียบหลังมันเลย
เนี่ยช่วงยามแลงตัวเฮาเห็นเฮานอนอยู่นะนอนในตอไม้ต้นน่ะ
อืม
นอนเอาหัวไก่เลยมันก็อยู่ใกล้ๆกับข่อย
โอ้
ห่างกันก็ประมาณแขนหนึ่งนี่แหละ
โอ้
บ่ได้ฮู้ว่ามีแขได้
โอ้
มันข้างคือแมวนี่
อ๋อ
แล้วเฮาลุกมาว่าอิหยังวะ หรือว่าไปเฮ็ดโคโลอยู่แข
โอ้
ก็บ่ใหญ่ส่ำส่ำขานี่แหละ
อืม
ประมาณสองเมตรนะความยาว
ท่ออันสำคัญสองเมตรผู้
สองเมตรประมาณนี้แหละ
ว้าโทษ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 
บ่สองเมตรก็เมตรปลายประมาณนี้แหละ
โอ้ย
นี่มันลิบลงหันน่ะจังไดมันขึ้นโลกขึ้นอีกจังไดนี่
โอ้ย ตาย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 บัดนี้ ประตูน้ำมันขึ้นเฮาเยื่องมันขึ้นมาหาเฮาจากตัวที่หนึ่งนะ
น้อง ฮะ
มุดปุ๊บแล้วก็ ห้วยปัดลังมาเสื้อเฮาโลดว่ะอันผู้พาไปนี่ก็พาไปนองแค่ โว้ยเอาคนเอ้ย <laughs> มีแต่เฮ็ดแบบนี้นะทุกคนเลย นี่อย่าเหยียบหลังมัน <laughs> อึดมาทางไป โอ้ยเนาะ ไปเหยียบหลังมันแล้วเว้นแต่เสียนี่ได้ โอ้ย ตอนนี้เราเลาะเมื่อได้ตอนนี้ทุกคน มีไหวเทพวันนี้ได้ <laughs> ทุกคนเอ้ยหากก็ฮอด อ้าวโก้ยพูดทีมงานเรายังมาอยู่พูด ไฟหูอยู่
เมื่อยเมื่อย
<laughs> ย่างไปย่างขี้ต้ม
เมื่อยพาบันดองไปหาแขนี่ก็ย้านซ้ำ
ว้ายบอกเขาไปเหยียบหลังไม่ได้บอก
เออ เมื่อยเมื่อยมื้ออื่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกมื้ออื่น
อืม บอกบอก
ฮะ
เจ้าเห็นดีเคกันนี่เจ้านะ
โอ้คนเยี่ยงใกล้ๆนี่สิจำตัวนี้ห้ากกเช้านี่แหละ มันก็เห็นปลอปัก
อ๋อ
จะไหนแวบลงปลอปัก
ช้ำช้ำไหนช้ำไหน
ประมาณชำคานี่แหละ
ช้ำขา ยาวประมาณเมตรบ่
ยาวประมาณเมตรประมาณเมตรได้อยู่
เม็ดเม็ดป้ายละ
อ๋อ
จำตัวนี้ห้ากกเช้านี่ก็ประมาณห้าเมตรนี่แหละเนาะ ห้าหรือหกเมตรจำนี่แหละ
เออ โอ้กลางคืนบ่ค่อยเห็นนะเห็นแต่เสียงตามันเนาะเสียงตาคือเสียงตาควายเนาะ
แม่เน้นแต่แสงตา แสงตาใหญ่แบบแสงตาข่อยแดงๆอันนี้แม่นแม่นแค่น้อย
ใหญ่อะ แดง แค่น้อย
แค่แม่นแค่ใหญ่นี่ตามันสิช้ำกระปั่นแล้วก็ใหญ่ใสๆ
โอ้
ตาใสๆดอก
โอ้
เฮ้ย ว่าเขาก็ไปแล้วแม่ <laughs> ชวนตาจอยมาไปไปไปตาจอยยังเขาไปอีกเขาไปอีกโอ้ยบ่ไหวว่ะ
โอ้ยคอยจะกดพบเลยนะคอยจะเห็นแป๊บเดียวเนี่ยคอยต้นต้นที่สองนี่ต้นที่สามนี่เห็นอันประมาณว่างสามสิบเมตรเนี่ยคอยคอยพอพอคอยบอกก่อนป่ะ
เออ จะบ่ได้ปบติ
โอ้ยคอยก็พบแล้วคอยเว้ย เวลาคอยไปพวกกระซ้ำวันนี้เอาเล็กไปก่อนเลยคอยจะเรียบเยียบหลังมาเลย
<laughs> เออจะเสียบแรมไปก่อนบ่
<laughs> ทุกคนเลย โอ้บ่ไหวให้กินกี่ข้าวก่อนบ่ไหวกี่ข้าวแล้วยังยัง
เลือดปลา
นี่นะทุกคนนะนี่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 เอียนพร้อมนี่ปลาตัวลายนี่นะนี่ นี่เอาตัวนี้อีกบ่นี่
เนอะฟังพานเก่งพานเก่ง
นี่ไร
พานเก่ง
ให้จับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ได้เตอร์เพิ่นกันนี่ได้ปลาขาว
คอใหญ่เนี่ย
ได้น้ำพร้อมเนาะเอียนพร้อม
ละเอียดพอ
อืม
ผู้ที่พัดเพชรนะสัน
เนาะ ตัวนี้นะได้นะพวกมืออาชีพนี่เลย
โอ้พันใหญ่พอแล้วเนี่ย
นี่ โอ้
เมื่อคืนนี่เพิ่งได้พี่
นี่ได้
แม่น
เต็มคลองคืนมีแต่ตัวใหญ่แล้วอะไร
เต็มของตู้ มีแต่รู้ซ้ำพี่เลย
มันขึ้นไปลิ้นในแถวอันบอลนั้นเข้าไปเนาะ
เนี่ย
อืมน้องแท้ๆน้องใกล้น้องแค่ทั้งหมด
แม่น
เฮ้ย นี่ทุกคน ปิ้งปลานี่
ปีปลา
โอ้
หักลายหักลาย
โอ้
บอกว่าเมื่อเมื่อสิ
นี่ ปลาตัวคักเลยนี่ เอา
หักลายหักลาย
วัด จำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนี่ทุกคนเลยโอ้ยเดี๋ยวนี้ก่อน
หักลาย
นี่ โอ้คักเลยนี่ กินแล้วแล้วก็ นอนนี่นะ ยังยังกามขี้ตมอยู่เลยทุกคนนะนี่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  ยังสดๆเลยผู้ใดก็ได้
สดๆเลยใช้ปลาเก่งบลูวะ
มาทุกคนมากินข้าวด้วยกันทุกคนเลยกินข้าวแล้วปุ๊บแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็นอนเบิ้งเดือดแจ้งมื้อนี้ยังเดือดแจ้งอ้ออยู่ทุกคนเลย <laughs> ไปหาค้างหม้อไว้แล้วปุ๊บแล้วไปไปแท่งเอาก็ได้เนาะ
แม่น
อืม
สมว่ากินฮะ
อืมทำมากิน ทั่วหลาย แถวๆนี้เขาพระเจ้าบริเฮ็ดหน้าปีเนาะ น้ำท่วมปุ๊บป่ามันค้างเนาะ
แม่น
เนื้อตัวใหญ่ๆมันนี่
อืม ป่ามันค้าง หาย่อมจากแค่นี่แล้วสิ ก็เคยไปเหยียบหลังมัน หืม
ไปเหยียบกับแข่งงานเลยแล้ว
คอยจะบอกกล้านะคอยจะ นั่นจุเจ้าไปแห้งเด็กผ้าไปบอลกัน บอลมันอยู่เฮ้ย มันมีจากบ้านไปเป็นก้นหม้อคางนะ
ได้แล้ว
หลายบ้านเนาะ เป็นก้นหม้อคาง
ความ ความรวมระบาด
วันนี้มันนำมาตั้งแต่ปูนมาจาก เซปูน มาแต่พูนมาตั้งแต่เวียดนามพูนมาฮงอยู่นี่ มันมาอ้างอยู่นี่วันนี้คนเนี่ย หน้าปีเดี๋ยวเขาเฮ็ดเฮ็ดหน้าแซงแทน มาคำไม่มาหน้าแซงปุ๊บนี่เขียวทุ่มแล้วเขาเนาะ
แม่น
อืม
แบบบ่ไกล
แซ่บแซ่บ
ไม่แซ่บดอกโต มันได้ยังมากาดบ่ อืม
ปลาคอใหญ่
<laughs> จับผู้ใดแล้ว ได้ตัวใหญ่นี่ นี่ผ่านน้อยนี่ปอ
ในพาน
ตัวบ่อยากเข้าที่กินนี่นะ
โอ้
ตัวบ่กิน อื
ว่านายนายพานเพิ่น
มเอา
เสื้อคม
เพิ่นเห็นปลาคอใหญ่เพิ่นว่างูเหลือมเนาะ
เอาพากันเมื่อใช่ปะนี่เนาะ อ่า
แม่นแล้ว
มื้อนี้เนาะ
เมื่อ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 สามคนเอาเมื่อนะ
เออเพิ่นว่างูเหลือมเนาะ
สามคน
เออเอา
ในพันเห็นปลาใหญ่ก็งูเหลือมเลย
เออเพิ่นบ่เคย กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากนอนทุกคนเลยเพื่อนเมื่อนะแต่ค่อยสินอนนี่นะนอนฟังเสียงกันนะเครียดห้องนี่แหละเครียดแต่แอห้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กนี่แหละลมเย็นๆสบายๆทุกคนเลยมีมักอยู่เด้อเมืองอยู่ที่บ้านคนดอกมีมัก มันอึดอัดอยู่ทงหน้าสบายๆเลยนี่ <laughs> เอาบ๊ายบายทุกคน